ครับสวัสดีครับ สวัสดีทีมงานคนสร้างเสียงนะครับสวัสดีชาวสายบันเทิง ครับวันนี้ก็วัน หยุดฮะว่างวันอาทิตย์ ก็มาเที่ยวสวนครับ สวนนี้เป็นสวนที่ทางสวนนัฐนันนะครับ มาปลูกไว้ตอนนี้1 ปี ดูครับ กล้วยก็เริ่มได้ขายแล้วนะครับปีก็ออกมาแล้ว วันนี้มา ดูว่า หลังจากที่ผ่านไป1 ปี จะเป็นยังไงนะครับต้นกล้วยงามมากเลย กล้วยงามมากเลย โอ้ยวันนี้มาขอความรู้หน่อย กล้วยตัวนี้เป็นกล้วยพันธุ์อะไรนะพี่นุช
กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง
มาลีอองนี่นะที่ว่ามาลีออง
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ทำไมก้านใหญ่จัง <laughs> ดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ดู โอ้ยก้านใหญ่มากเลย อันนี้ตอนที่เราลงปลูกเราปลูกกี่ต้นเนี่ย
เครือใหญ่ ในสวนของในร่องอะค่ะ วันนั้นได้ไปกี่ร้อยต้นน่ะ
ไม่ไอ้ก็คือกอหนึ่งเราปลูกแค่ต้นเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะเราลงปลูก
อันนี้มันแตกขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
อันนี้แตกหน่อใหม่แล้วค่ะแตกหน่อใหม่แล้วใช่ค่ะ
เอ้าเหรอ 1 ปีมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ด้านนี้ต้นนี้มีมาก่อน ถ้าไปที่ปลูกใหม่ๆก็จะเป็นชุดอย่างเงี้ยค่ะพี่
เนี่ย
จ้ะ
อันนี้ต้นแรกเลยไหมอันนี้ต้นแรก
ค่ะ อันนั้นต้นแม่
ต้น
ก็คือตอนเราปลูกเราก็ปลูกหน่อเดียวเนี่ยปลูกลงไปในดิน
แม่ที่เราปลูกไว้ ปลูกลงไปหน่อเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วมันขึ้นมา
พอเขาขึ้นมาเขาก็จะแตกหน่อออกมา
4 อันเนี่ย
เนี่ยตั้งกี่หน่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหน่อทั้งหน่อนี้
โอ้โห อันนี้เราเก็บไว้หมดเลยใช่ไหม
ไม่หมดค่ะ
เอ้า
จริงๆแล้วก็คือเวลาเราแต่งกล้วยแต่งเขาเรียกว่าแต่งกอกล้วยอะค่ะ เราก็จะทำการแต่งออก ก็คือหน่อที่ขึ้นมาเล็กๆเนี่ย โดยปกติเราจะมีต้นแม่ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็จะเก็บหน่อที่มันตรงข้ามกันไว้ซ้ายขวาเนี่ยฝั่งละต้น
ฝั่งละต้น
นอกนั้นปาดหน่อทิ้งหมดเลยค่ะ
เอ้าทิ้งเลยเหรอไม่เสียดายเหรอ
ใช่ค่ะ มันเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่
มันแตกขึ้นมายังไงแตกขึ้นมาที่ใจนี้ใช่ป่ะหรือจังเอาเงี้ย
ใช่ค่ะ มีทั้งแตกแบบนี้แล้วก็ต้นนี้มันก็แตกขึ้นมาได้
แล้วมันแตกขึ้นมาเราเก็บไว้ได้ใช่ไหม
เก็บไว้ได้ค่ะ
โอ้ไม่ต้องเสียดายเลยเหรอ
คือในการปาดหน่ออ่ะมันจะทำให้กล้วยไม่แย่งอาหารต้นแม่เกินไป
เอาละเดี๋ยวจะพามาได้ความรู้แล้วครับวันนี้ เอา ถามก่อนทำไมต้องตัดทิ้ง
เพื่อไม่ให้แย่งอาหาร
ต้นแม่
ต้นแม่คือเลี้ยงไว้แค่นี้
ก็คือต้นแม่นี่ก็คือจะ
มันจะต้องออกเครือ
ออกเครือ
ใช่ค่ะ
แล้วพวกนี้
แล้วเดี๋ยวต้นลำดับต่อไปมันก็จะมาออกเครือจากต้นนี้
ต้นที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะไล่มาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ แล้วจะให้อย่างสมมุติว่ากอหนึ่งเนี่ย เราควรเอาไว้กี่ต้น
ก็จะมีต้นแม่หนึ่งต้นลูกสอง
โอ้
แค่นั้นพอ
แล้วการที่เอาไว้ใบเนี่ยเราเอาไว้เยอะไหมหรือยังไง
จากยอดสุดอะค่ะ ก็นับมาประมาณ5 ถึง 7ใบ
5 ถึง 7ใบอุ้ยต้นนี้
แล้วก็เอาออกแบบเนี้ย เราก็จะตัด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 ออก
อันนี้มันพร้อมที่จะออกลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติดลูก
ค่ะ
โอ้นี่1 ปีนะครับเนี่ย
ค่ะ
1 ปีตอนที่ผมมาถ่ายตอนแรกนะครับคลิปนี้ก็คือยังเป็นสวนหน่อยนะ
เป็นสวนเล็กๆ
โอเค
แล้วก็เพิ่งเริ่มปลูก
อ่ะ
บางชุดอย่างในสวนด้านนู้นน่ะ อายุ1 ปีมันเริ่มตัดผลผลิตไปได้บ้างแล้วนะ ในต้นที่สมบูรณ์เขาก็จะออกเครือก่อน
โอ้ตอนนี้ก็ มันออกมาหนึ่งแล้วก็เตรียมไว้หนึ่ง
ค่ะ
และที่สองก็สูงสุดประมาณกี่ต้นต่อกอให้สูง
ก็ 3 ถึง 4ต้น
3 ถึง 4 ต้น
ใช่พอแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยว พอเวลามัน ต้นแม่มันจะได้มีอาหารเลี้ยงต้นแม่ได้เต็มที่ก่อน
โอ้ถ้าคนผมก็นึกว่าเอาไว้หมดบางคนเสียดาย
ไม่ต้องเอาไว้หมดค่ะเอาไว้หมดมันจะทำให้ต้นแม่น่ะเล็กลงแล้วก็ลูกไม่สมบูรณ์
ไปเดี๋ยวจะให้พี่นุชแนะนำนะครับการดูแลกล้วย
อย่างนี้เราก็ปัด
อันนี้กล้วยมะลิอ่องทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กล้วยน้ำว้ามะลิพันธุ์มะลิอ่อง
ค่ะ
ทั้งหมดเลยเอาเดี๋ยวจะให้พี่นุช แนะนำนะครับวิธีการแต่งกล้วย
คือมันมีรอยตัดแต่งไปบ้างแล้วเพราะเราให้คนงานมาแต่งไปแล้วเที่ยวหนึ่งแต่ส่วนมากถ้าต้นเอาไว้ก็คือเราจะไว้สองข้าง
อ๋อ สองข้างนอกนั้นตัดทิ้งเลย
ต้นที่มันตรงข้ามกัน นอกนั้นเราก็ปาดออก
โอ้ยบางคนเสียดายเนาะ <laughs> ปาดออกก็
เดี๋ยวพอนั่นเขาก็แตกขึ้นมาใหม่
ถ้าเราสมมุติว่าเราปาดทิ้งแล้วเอาไว้ที่หน่อมันได้ไหม
เอาไว้ที่โคนมันน่ะเหรอคะ
ที่โคนมัน
มันจะทำให้มันเขาเรียกว่าไงอะสะสมพวกตัวเชื้อโรคอะ
เชื้อโรคเชื้อราเราทำให้สะอาดดีกว่าเอาไปไว้ที่อื่น
ใช่ เราก็ เขาเรียกว่าล้างกอให้สะอาด
โอ้ถ้าคนที่เลี้ยง ไอ้ อะไรนะเลี้ยงหอยนี่ชอบมากเลยนะเนี่ย
เอาไปเอาต้นหน่อเอาต้นไปเลี้ยงใช่ไหมเอาต้นไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงหอยเลี้ยงหมู
ค่ะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
จริงๆมันเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ ถ้าเรามีเวลาทำนะ เอาไปหมัก
เอาอย่างสมมติว่าต้นเนี้ย
ค่ะ
เราควรทำไหมตอนนี้ก็คือหนึ่งมันออกลูกแล้วต้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีต้นลูกอีก
สองต้นสามต้น
3 ต้นตอนนี้มี 5 ต้น
ใช่ ค่ะ ก็เอาออกอีกสักต้นหนึ่งก็ได้ เพราะว่า ถ้าเราตัดแต่งช้า ต้นเนี่ยมันใหญ่ไปแล้ว เราทำอะไรเขาไม่ได้เราก็จะปล่อยเขาโตไป ก็จะเอาเฉพาะหน่อข้างๆพวกนี้ค่ะ ออก
อันนี้พันธุ์นี้ก็คือทางพี่นุชทางสวนนัฐนัน
เราจัดหาพันธุ์มาให้
หามา
แล้วก็ปลูก เพราะว่าส่วน
นี่ครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่สวนนัฐนันได้นะครับ
จะตัดถึงไหมเนี่ยใบ
อยากได้พันธุ์อะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะเป็นพันธุ์มะลิอ่องอย่างเดียว ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยอันนี้ออกเครือ อันนี้1 ปีนะครับนี่1 ปีนี่ตอนที่ผมมาตอนแรกนะครับยังเล็กๆอยู่เลย ตอนนี้ผ่านไป1 ปี
รู้สึกที่เค
พอดีวันนี้ว่างก็วันหยุดก็เลยแวะเข้ามาเที่ยว
ยลงคลิปไปแล้วเนาะเผื่อใครอยากดูก็เปิดย้อนหลังไปนิดนึง
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาคลิปตัวนี้นะครับก็แปะไว้ท้ายคลิปนะครับก็มันจะมีอยู่คลิปที่เป็นสวนนี่นะครับ นี่ฮะ อย่างงามเลยครับเครือใหญ่เลย ก็คือ มันสมบูรณ์ มากก็คือไอตัวไอเขาเรียกอะไรนะ ก้านมันนะว่าเรียกอะไร
การ
ก้านเครือนะ
ค่ะ
โอ้ใหญ่มากเลย
เรือ
<laughs> โอ้แต่เห็นอย่างนี้ นี่ฮะ เนี่ยครับก็ มันเป็นความรู้นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อนำมาให้พี่เพื่อนๆตัวนี้เนี่ยสมมุติว่าต้นนี้ เนี่ยมันมีอยู่5 ต้น นี่ฮะ
นี่เอาออกได้ค่ะ
โอ้ยตัดทิ้งเลย
เราก็จะเลือกต้นที่มันใกล้ๆเคียงกันนะเอาไว้
ถ้า ใกล้เคียงที่จริงต้นนี้ก็ออกได้
จ้ะ ค่ะ
เอาแล้วถามหน่อยถ้าเราจะขุดออกได้ไหม
ต้องรอให้ต้นที่ตัดเครือแล้วถึงจะทำการขุดหน่อได้เป็นต้นอย่างนี้
อย่างสมมติว่ากอหนึ่งเนี่ยกอหนึ่งเราปลูกมาเนี่ย
ห้ามขุด ค่ะ
ถ้ามันยังไม่ออกเครือไม่ได้ตัดต้นห้ามขุด
เราใช้การเบนหน่ออย่างเดียวที่เราปาดหน่อเนี่ยเขาเรียกว่าเบน
อ๋อ ก็คือให้มันรอให้มันชะลอแต่ว่ามันก็จะเป็นต้นขึ้นมาได้อีกเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะมันเป็นต้นขึ้นมาได้อีกเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะไม่ขุดต้นไปปลูกทั้งที่ยังไม่ตัดเครือออก
อ๋อ นี่มันจะมีว่าคนเสียดายก็ขุดแล้วเอาไปขาย
<laughs>
ไม่ดีใช่ไหม
หนึ่งมันจะทำให้ต้นแม่เนี่ยโค่น
อ๋อ
ถ้ายังไม่มีคือยังไม่ตัดเครือนะหนึ่งต้นแม่มันจะโค่นแล้วก็สองลูกมันที่เอาไปปลูกค่ะมันยังไม่สมบูรณ์ดี
อืม อืม
ฉะนั้นเราจะใช้ต้นปลูกต่อเมื่อต้นที่ตัดเครือแล้วแล้วมีหน่อร้อบๆเราจะใช้อันนั้นนะคะปลูก
โอ ยนี่แหละนี่แหละครับ นี่แหละครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยต้นนี้เป็นต้นเดียว
มันมาซ่อมทีหลัง
มาต้นนี้น่าจะซ่อม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะมีหน่อแตกออกมาพี่ดิดเห็นไหม
มันเริ่มแตกมาแล้ว
ถ้าเราอยากเลี้ยงต้นแม่ให้โตเร็วเราก็เอาหน่ออันนี้ปาดออก ปาดหน่อนี้ออก
อ๋อ
ต้นแม่มันก็จะโตเร็ว
เอาสมมติว่าเดี๋ยวผมสมมติว่าเราเริ่มปลูกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราเริ่มปลูกต้นหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามันมีหน่อออกมาเราจะเก็บไปได้ไหมหรือต้องตัดทิ้ง
ถ้าเราจะเก็บไว้เราต้องให้ต้นมันใหญ่กว่านี้ก่อนเราควรจะปาดหน่อออกเพื่อให้อาหารเลี้ยงต้นแม่อย่างเดียว
ตัด ก็คือตัดอย่างนี้เลย
ใช่ตัดอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าปาดหน่อ
ปาดหน่อเลยไม่ต้องไปเสียดาย
ใช่แล้วไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาเป็นต้น แล้วก็จะมีจุดใหม่ด้วย
นี่แหละครับไม่บางคนเสียดายก็ปล่อยให้มันขึ้นมาเลย
ค่ะ
นี่ครับไม่ใช่ปลูกกล้วยไม่ใช่ว่าปลูกไว้เฉยๆนะครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็สามารถที่จะตัดได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
มันขึ้นมาแล้วก็ตัดอีกมันขึ้นมาแล้วก็ตัดอีก
เนี่ยครั้งแรกพี่ดิดดูที่เราปาดแล้วอะค่ะ
เนี่ย
ฝั่งเนี้ยเราเคยปาดไปแล้วหนหนึ่ง
โอ้นี่รอยปาดนะครับ
ใช่ค่ะดูตามรอยนะคะแล้วพอมัน
มันก็ขึ้นมาอีก
มันแตกขึ้นมามันก็ขึ้นมาอีกได้
โอ้โหมันจะขึ้นมาอย่างเดียวนะครับนี่เห็นไหมอันนี้ก็ขึ้นมาอีก
ค่ะ แล้วก็ยังจะมีหน่อใหม่อีกฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือกเอาไว้แล้วก็เลี้ยงต้นแม่ให้มันโตไปก่อน
อันนี้ก็คือปลูกกล้วยในเชิงธุรกิจ
ค่ะ
แต่ถ้าเราปลูกกินปล่อยไปธรรมชาติก็ไม่เป็นไรก็ช่าง
โดยส่วนใหญ่คนเขาจะปล่อยโดยธรรมชาติอันนั้นคือ
โดยธรรมชาติ
ความ
อันนี้ทำเป็นแบบว่าธุรกิจก็คือ
เราต้องการให้หน่อมันสมบูรณ์
สมบูรณ์แล้วก็มันออกลูกมาก็จะสมบูรณ์มันมีไหมที่ว่ามันออกมาแล้วมันไม่มีเคลียร์ตรงเนี้ย
มีเครือตรงกลางต้นน่ะเหรอ
ไม่ไอตัวไอต้นเนี้ยถ้ามันไม่ออกลูกอ่ะถ้ามันไม่ออกเครือ
ไม่มีนะ
ไม่มีนะออกใช่ไหม
ค่ะ มันออก <laughs> ออกทุกต้น
ผมกลัวว่าปล่อยมันยาวๆแล้วมันไม่ออกนะ
ออกทุกต้นค่ะ
โอ้แต่มันยังไม่ออกเฉยๆนะครับก็อันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจากสวนนันทนันนะครับ
ค่ะ บางต้นที่เห็นมันไม่เท่ากันน่ะคือบางทีตอนช่วงนั้นมันแล้งเนาะเราปลูกไปแล้วชุดหนึ่งทั้งแถวพร้อมกันแต่ว่ามันมีต้นตายเท่าไหร่เราก็ซ่อมบ้าง
ถ้าใครมีทุนก็ลงระบบน้ำหยดหรือน้ำสปริงเกอร์ก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันเยอะไม่รู้กี่ไร่กี่สิบไร่ตัวเนี้ย ก็ยังใช้ระบบ manual อยู่ก็คือใช้คนงานรถ
ตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดถ้ารอบที่เลยอ่ะ17
นะครับ
ไร่
17 ไร่นะครับแต่ถ้าลงเป็นน้ำหยดมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ก็พอมีคนงานตักรถก็เต็มมั่งไม่เต็มมั่งนะครับก็
แต่อันนี้ด้วยความที่เป็นระบบร่องสวนเดี๋ยวเราจะมีวิธีการให้น้ำของร่องสวนก็คือใช้เครื่องยนต์
ใช่ไหม
ใช้เครื่องยนต์
โอ้เดี๋ยวพาไปดูครับ
ใช้เครื่องยนต์ในการให้น้ำ
นี่ครับ นี่นี่คือครับนี่เวลานี่ก็คือการแต่ง เขาเรียก แต่งต้นหรือแต่งกอเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ เขาเรียกว่าแต่งต้นโดยการปาดหน่อ
แต่งต้นปาดหน่อ
ค่ะ
กล้วย
ปาดหน่อกล้วย
ครับ การเลี้ยงต้นเลี้ยงอะไรนะครับนี่ครับเป็นเทคนิคนะครับไม่ใช่ว่า ปลูกแล้วทิ้งไว้ตามธรรมชาตินะครับแต่อันนั้นสำหรับปลูกกิน จะเอาใบตอง
คือถ้าเราอยากให้มันได้ผลผลิตดีตามที่เราต้องการผลใหญ่เครือใหญ่เราก็
โอ้ยดูโคนครับดูโคนโคนแบบว่าออกสีแบบ สวยมากเลยนี่ฮะ เนี่ยอย่างสมมุติว่าต้นนี้5เราก็เอาออกได้ใช่ไหมแต่ที่จริงมันไม่ใช่5นะครับอันนี้1
ใช่ค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เนี่ยอันเนี้ยจริงๆคือเราเอาไว้อย่างสมมุติสองต้นนี้มันใกล้เคียงกันด้วยความสมบูรณ์อันนี้เราก็เอาออกก่อน
ใกล้เคียงกันอ๋อ ตัดทิ้งเลย
ใช่
โอ้ยเสียดายแต่เป็นผมเสียดาย นึกว่าใบตอง
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันต้นนี้มันยังไม่โตเท่าเขาหรอกค่ะ
แต่ถ้าเขาปลูกเอาตองอย่างนี้ก็ เราตัดตองได้ใช่ไหมอย่างที่ว่า เราตัดตองออกก่อนแล้วก็ค่อยตัดยอดอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ ได้ค่ะได้เนี่ยจากยอดมาเราก็ให้เหลือสัก7คู่ใบก็ได้ค่ะ
ดูนะ เจ็ดคู่ใบ
7ใบก็คือนับจากยอดลงมา2 3 4 5 6 7 8ใบอะไรประมาณเนี้ย5 ถึง 8ใบก็พอแล้ว
นี่ครับเป็นวิธีปลูกกล้วยให้ได้ผลผลิตนะครับ
มันก็คือ
ต้องมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆ
ใช่เรามองว่ามันเป็นกล้วยเนาะแต่เราก็ช่วยมันได้นะคะการสร้างสรรค์
<laughs> ไม่ใช่กล้วยๆนะครับไม่ใช่ว่าปลูกแบบกล้วยๆแบบปล่อยทิ้ง แต่ว่าถ้าใครจะขายตองสมมุติว่าตองมันขายได้ก็ตัดตองขาย
ตัด ใช่ค่ะตัดใบตองขาย
ตัดใบตองแล้วก็ ต้นมันก็ตัดทิ้งไปเลย
กล้วยนี่ประโยชน์เยอะใบตองขายได้หัวปลีที่เป็นปลีกล้วยขายได้เครือขายได้ อันนี้คือได้ประโยชน์ของมันทั้งหมดทั้งต้นนะคะ
นี่ครับ นี่ต้องขอบคุณสวนนัฐนันนะครับที่มาแนะนำ วิธีการเลี้ยงต้นกล้วยปลูกต้นกล้วยดูแลต้นกล้วย นะครับถ้าใคร ไม่รู้วิธีนะครับปลูกทิ้งไว้ปลูกแบบกล้วยๆไม่ได้นะครับเนี่ยต้องแต่งเนี่ย ก็สำคัญก็คือ เนี่ยฮะ ต้องสะอาด
ใช่แล้ว
ถ้าเราไม่สะอาดบางคนเสียดาย
มันจะมี
ตัดเสร็จแล้วเอามาถมไว้อีก
หนอนมันจะมีสร้างหนอนสร้างอะไรทำให้เป็นหนอนเจาะลำต้นได้อะไรได้
โอ้มันมีแบบเชื้อโรคอะไรหลายๆอย่างที่จะมาอยู่เนาะ
อันนี้ปลูกแซม เราจะกินฝักกันนะ
โอเคนี่ ขอพี่นุชครับแนะนำกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆนะครับเกี่ยวกับการ ดูแลกล้วย ป่ากล้วยสวนกล้วย นะครับดูแลยังไงให้ได้ผลผลิต 100% นะครับ
คือ
เทคนิค
หนึ่งถ้าเรามีพื้นที่ว่างไม่รู้จะปลูกอะไรที่มันง่ายก็แนะนำกล้วย นะคะลงปลูกกล้วยไว้การดูแลกล้วยก็คือหนึ่งตัดแต่งหน่อ แต่ละหน่อคือตัดให้มันเหลือแค่2 ถึง 3ต้นต่อ1กอ
พอ
ก็พอแล้ว
มันมี12อย่างต้นนั้นก็ไม่ต้องเอาไว้
ไม่ต้องเอาไว้ก็ตัดออกแล้วก็ให้เหลือแค่3ต้นอ่ะอย่างกอหนึ่ง3ต้นก็เพียงพอแล้วสำหรับกอหนึ่ง แล้วก็กล้วยเนี่ยมันไม่ได้จุกจิกอะไรมากปุ๋ยก็อาจจะใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีเสริมบ้างนิดหน่อยแล้วเขาก็โตตามระยะเวลาของเขา
น้ำก็ ไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ค่ะไม่ได้เยอะมากแต่ช่วงแรกๆที่เราปลูกใหม่ๆถ้าเป็นช่วงแล้งเราก็ควรจะให้น้ำเขาบ้าง นะคะเขาก็จะโตตามอายุของเขานั่นแหละ เฉลี่ยก็คือ8 เดือนถึง1 ปีคุณก็จะได้ตัดเครือ
ครับก็ใครสนใจพันธุ์กล้วยหรือใครสนใจคำแนะนำปรึกษาก็โทรหา พี่นุชนะครับสวนนัฐนันนะครับเบอร์โทรศัพท์ครับพี่นุช
0909491814 อันนี้ติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะ
ได้โดยตรงนะครับผมไม่ได้มีเบอร์ก็คือใครอยากมาดูสวนนี้นะครับ
ค่ะ
สวนเนี้ยเนี่ยสวนที่สวนนัฐนันมาปลูกไว้1 ปีนะครับ เนี่ยดูแลมาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เป็นป่าปือเลย นะครับยกร่องยกอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ลงพันไม้ หลายๆอย่างนะครับก็ ใครสนใจก็ติดต่อทางสวนนัฐนันได้เลยนะครับ หรือใครอยากมาสนใจอยากมาดูงานสวนนี้10 กว่าไร่ ก็โทรมาหาพี่นุชแล้วก็มาขอดู ต้องมาโทรมาก่อนนะครับ ว่าพี่นุชว่างตอนไหนนะครับ กับพี่อาทิตย์ ก็จะพามาดูแล
คือหลักๆของพื้นที่ตรงเนี้ย แรกเริ่มเดิมทีคือป่า
ป่าปือ
เป็นป่าปรือเลยค่ะ เราก็มาทำการบุกเบิกตั้งแต่ใช้แมคโครเกลี่ย clearing พื้นที่ตักเป็นร่องสวน แล้วก็ลงปลูกพันไม้ ซึ่งพันไม้หลักๆของที่นี่ก็คือมะพร้าวน้ำหอมและกล้วย
กล้วยนะครับ
กล้วยจริงๆมันเป็นพืชแซมที่ให้ผลผลิตก่อนมะพร้าว เราก็เลยแนะนำให้เขาลงเพราะว่าการดูแลมันจะง่าย
สิ่งที่จะ ได้ขายก่อนคือกล้วย
ใช่ขายไปแล้วค่ะ ช่วงนี้ชุดนี้คือตัดขายไปบ้างแล้ว
แล้วก็ต่อมาก็เป็นฝรั่ง
ค่ะฝรั่งตัวนี้เราปลูกไว้ทำกิ่งพันธุ์ ก็คือมันสามารถแซมได้จะปลูกไว้ทำกิ่งพันธุ์ก็ได้ หรือจะเอาผลผลิตก็ยังได้
อนาคตก็ต่อไปก็คือมะพร้าว
ค่ะ ต่อไปก็คือมะพร้าวรุ่นนี้ก็คือ1
อันนี้ก็
ปีนะคะเนี่ย
โอเค
อายุของต้นคือ1 ปี
ก็ขอบคุณนะครับสวนนัฐนันที่มาให้คำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการดูแลต้นกล้วย การแต่งต้นกล้วยนะครับ การตัดหน่อตัดอะไรหลายๆอย่างแนะนำ นะครับ ก็เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆก็จะพามารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า มันมีคลิปความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มาสำหรับคนทำสวนนะครับ คนทำสวน ก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพาดูสวนนะครับ ว่า สวนทั้งหมดที่ดูแลโดยสวนนัฐนันเนี่ย จะเป็นยังไง แล้วก็การให้น้ำ ให้แบบไหนนะครับ สวนใหญ่ๆเนี่ย10 กว่าไร่เนี่ย ให้แบบไหนนะครับ จะทำแบบน้ำหยดหรือทำเอาคนรด หรือยังไง เดี๋ยวไปดูกันต่อไปนะครับ